สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Big M Frontier ฮะ เป็น Big M Frontier ปี 98 นะฮะ ติดตั้งนี่ฮะ กันชนหน้านะครับ เป็นรุ่นเขาเตี้ยนะครับ1เขานะฮะ เป็นเขากลางเขาเตี้ยเขาเดียวแล้วฮะ ตัวนี้ฮะ รถค่อนข้างจะมีอายุหลายปีนะฮะ หลายโรงงานเลิกทำไปแล้วนะฮะ มีแค่โรงงานเดียวคือ PSK นะฮะ ประสานการช่างนะครับของพี่สารนั่นเองนะครับ งานสวยๆนะฮะ นี่ฮะ เข้ารูปสวยงามนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสินค้าตรงรุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นปี 98 ต้องเป็นโฉมนี้แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นปี Frontier ตาการ์ตูนก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะมืดสักนิดนึงครับตรงนี้ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะสว่างให้แล้วฮะ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่ให้มาด้วยนะฮะมีไฟหรี่พร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกโอเมก้านะครับหูล่างแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่ใช้ Frontier ตัวนี้อยู่ นะครับสนใจที่จะติดตั้งนะครับกันชนหน้าออฟโรดสไตล์นี้นะฮะเป็นรุ่นเขาเดียวเขาเตี้ยแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับรุ่นนี้ยังมีรุ่น3เขาอีกด้วยนะฮะ โอเคนะฝากไว้สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจ inbox สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ